สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ วันนี้วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการค้นหาข้อมูลนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนนะคะ
การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต บนอินเทอร์เน็ตนั้นมีข้อมูลอยู่มากมาย รอให้เราไปค้นหาแล้วใช้ประโยชน์ทั้งเพื่อการเรียนรู้และเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อความ รูปภาพ วิดีโอ เพลง ซอฟต์แวร์ แผนที่ ข้อมูลบุคคล ข่าว และข้อมูลอื่น ๆ อีกเป็นจำนวนมาก เมื่อมีข้อมูลให้ค้นหามากมายขนาดนี้ หากเราไม่รู้จักเทคนิค และวิธีการในการค้นหาข้อมูล เราอาจจะไม่ได้ข้อมูลตรงตามที่ต้องการ หรืออาจต้องใช้เวลานานในการที่จะได้ข้อมูลเหล่านั้น เครื่องมือที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต หรือที่เราเรียกว่า Search Engine เช่น Google Yahoo หรือ Bing จะมีโปรแกรมที่ทำหน้าที่ค้นหา และอ่านข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ แล้วจึงจัดลำดับคำค้นหาที่มีในเว็บไซต์เหล่านั้น และนำมาจัดเก็บไว้ในฐานข้อมูล เมื่อเราเข้าไปใช้บริการจากเว็บ Search Engine โดยพิมพ์คำค้นหาที่ต้องการ เช่น ถ้าเราต้องการหาข้อมูลที่เกี่ยวกับ Apple ที่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง เช่น Apple และกดปุ่ม Search ก็จะแสดงผลการค้นหาว่าคำนั้นมีอยู่บนเว็บเพจหน้าใดบ้าง ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ มักจะพบรายการของเว็บเพจที่มีคำว่า Apple เป็นจำนวนมากมาย โดยอาจได้ข้อมูลทั้งที่เป็นชื่อของบริษัท คน สถานที่ รวมถึงผลไม้ ซึ่งเราคงไม่สามารถเลือกดูทั้งหมดจากรายการเหล่านั้นได้ จึงต้องระบุคำค้นเพิ่มเพื่อให้ได้ข้อมูลที่เราต้องการ เช่น ถ้าต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับผลไม้ ให้เพิ่มคำว่า fruit อีกหนึ่งคำ เป็น Apple fruit ผลของการค้นหาก็จะได้เว็บเพจที่มีคำว่า fruit และคำว่า Apple ในเว็บเพจนั้นๆ ซึ่งจะพบว่าจำนวนเว็บเพจที่ค้นหาได้มีจำนวนลดลง ถ้าเราสนใจหาข้อมูลเกี่ยวกับ Apple ชนิดหนึ่งที่มีคำว่า Fuji ก็อาจจะพิมพ์คำว่า Fuji เพิ่มลงอีกหนึ่งคำ เป็น Fuji Apple Fruit ซึ่งเว็บเพจที่ค้นหาจะต้องมีคำทั้ง สาม คำนี้ ข้อมูลที่ได้จึงน้อยลงมาก แต่ก็ยังไม่ตรงกับที่เราต้องการ ให้ลองเปลี่ยนเป็นวลี โดยใช้เครื่องหมายคำพูดที่คำว่า Fuji Apple ก็จะพบว่าผลของการค้นหาแสดงให้เราเห็นเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวกับฟูจิที่เป็นผลไม้สายพันธุ์หนึ่งของ Apple ตามที่ต้องการ หลักการที่สำคัญในการค้นหาข้อมูลให้ตรงกับที่เราต้องการได้อย่างรวดเร็วนั้น เราต้องคิดก่อนว่าคำที่ต้องการค้นหานั้นเกี่ยวกับอะไร ลองเขียนคำสำคัญเพื่อใช้ในการค้นหา และหาความสัมพันธ์ของคำเหล่านั้น เช่น ถ้าต้องการหาข้อมูลของสถานที่ที่มีคำว่า กุหลาบ และใช้ค้นหาแค่เพียงคำว่ากุหลาบ เราก็จะได้ผลการค้นหาที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับกุหลาบที่เป็นดอกไม้เป็นจำนวนมาก รวมอยู่กับข้อมูลเว็บเพจที่เป็นชื่อคน บริษัท และสถานที่ ให้ลองจำกัดผลการค้นหาโดยเติมเครื่องหมายลบ หน้าคำว่า ดอก ต่อจากคำว่า กุหลาบ เราก็จะได้ผลการค้นหาที่เป็นข้อมูลของเว็บเพจที่ไม่เกี่ยวกับดอกไม้ ซึ่งจะช่วยให้เหลือผลการค้นหาที่ใกล้เคียงกับที่เราต้องการง่ายขึ้น นอกจากนั้นเรายังสามารถกรองข้อมูลการค้นหาเพื่อให้ได้ผลตรงกับความต้องการมากยิ่งขึ้นด้วย การระบุขอบเขตของการค้นหาเพิ่มเติม ได้แก่ การกำหนดประเภทของเว็บไซต์ ชนิดของไฟล์ และการเฉพาะคำค้นที่ปรากฏในหัวเรื่องของเว็บไซต์เป็นต้น ถ้าเรารู้ว่าเว็บไซต์ที่เราค้นหาเป็นเว็บไซต์ประเภทใด ให้พิมพ์คำว่า site colon และตามด้วยชื่อโดเมน หรือประเภทของเว็บไซต์นั้นๆ เช่น ถ้าเราต้องการค้นหาคำว่ากุหลาบ เฉพาะเว็บไซต์ของสถานศึกษาในประเทศไทย ให้พิมพ์คำว่า กุหลาบ site colon ac th ถ้าเราต้องการค้นหาเว็บไซต์ที่มีคำว่ากุหลาบ อยู่ในหัวเรื่องของเว็บไซต์ ให้พิมพ์ intitle colon กุหลาบ หรือถ้าต้องการค้นหาข้อมูลโดยสนใจเฉพาะประเภทของไฟล์ เช่น ไฟล์เอกสารที่เป็น พี ดี เอฟ หรือไฟล์ พี พี ที ของโปรแกรม PowerPoint เราก็สามารถระบุชนิดของไฟล์ที่ต้องการได้ โดยพิมพ์ file type colon แล้วตามด้วยชนิดของไฟล์ เช่น file type colon พี ดี เอฟ เว้นวรรคกุหลาบ หรือ file type colon พี พี ที เว้นวรรคกุหลาบ เป็นต้น จะเห็นว่าการค้นหาข้อมูลที่มีอยู่มากมายบนอินเทอร์เน็ตนั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องยาก เพียงแค่เรารู้คำสำคัญเกี่ยวกับเรื่องที่เราต้องการค้นหา และเมื่อพบผลการค้นหาจำนวนมาก ก็อาศัยความสัมพันธ์ของคำและเทคนิคเพื่อกลั่นกรองผลการค้นหาให้แคบลง เพียงเท่านี้การค้นหาข้อมูลบนโลกอินเทอร์เน็ตของเราก็กลายเป็นเรื่องที่ง่าย สะดวก รวดเร็ว และแม่นยำอีกด้วย
โอเคค่ะ ดูคลิปแล้วเป็นยังไงคะ นักเรียนพอจะเข้าใจกันบ้างไหม การค้นหาข้อมูลต่างๆนั้นนะคะ เราจะใช้คำค้นภาษาอื่นๆที่นอกเหนือจากภาษาไทยนะคะ จะทำให้ข้อมูลมากขึ้นไปอีกนะคะ เช่น การค้นหาภาพของนักวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะใช้คำค้นว่านักวิทยาศาสตร์ เราจะได้ข้อมูลชุดหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใช้คำค้นที่เป็นภาษาสากลนะคะ เช่นเราใช้คำค้นว่า scientist ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่านักวิทยาศาสตร์นะคะ จะทำให้เราได้ข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะคะ ซึ่งมันแตกต่างกันมากนะคะ ถ้าเกิดเราใช้คำค้นเป็นภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะคะ โอเคค่ะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมที่ สามจุดสี่ มาให้นักเรียนนะคะ เป็นงานสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม แล้วนะคะ เรื่องนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันที่นักเรียนชอบนะคะ ให้นักเรียนค้นหาข้อมูลแล้วสรุปสาระสำคัญนะคะ โดยทำตามขั้นตอนนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนทำใส่ Word ก็ได้ หรือว่าใส่ PowerPoint ก็ได้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนนึกถึง ชื่อนักวิทยาศาสตร์ที่นักเรียนสนใจนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งเขียนชื่อมานะคะ ข้อที่หนึ่งเขียนชื่อมา ข้อที่สองให้นักเรียนค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ท่านนั้นพร้อมรูปภาพนะคะ นักเรียนก็เอาข้อมูลนะคะ อาจจะเป็นชื่อ แล้วก็ผลงานก็ได้นะคะ แล้วก็ที่อยู่ของเขาก็ได้นะคะ แล้วก็พร้อมภาพของเขามานะคะ อันนี้จะทำใส่ Word ก็ได้ ใส่ PowerPoint ก็ได้นะคะ แล้วก็สรุปสาระสำคัญเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ที่นักเรียนสนใจนะคะ ข้อที่หนึ่ง สอง สาม เนี่ย นักเรียนจะทำในแผ่นเดียวกันนะคะ จะทำใน Word ก็ได้ ใน PowerPoint ก็ได้นะคะ นักเรียนจะส่งมาให้ครูคือสองชิ้นนะคะ ส่วนชิ้นที่สองคือให้ใช้โปรแกรมนำเสนอออกแบบแผนภาพความคิด แล้วก็นำเสนอประวัติของนักวิทยาศาสตร์ท่านนั้นนะคะ ใส่ PowerPoint นะคะ ชิ้นที่หนึ่งนักเรียนต้องทำสามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งเป็นชื่อ ข้อที่สองเป็นข้อมูลพร้อมภาพนะคะ ข้อที่สามสรุปสาระสำคัญเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ที่สนใจนะคะ ส่วนข้อที่สี่ให้เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ใช้โปรแกรมนำเสนอออกแบบแผนภาพความคิด แล้วก็นำเสนอประวัติสั้นๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอฝากงานไว้นะคะ สองชิ้นนะคะ สี่ สี่ข้อนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ คุณครูขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
I came here to drop some money, dropping all my money, drop.